พี่ขอถามเรื่องการเงิน
อืม
ช่อวางแผนยังไงว่าแน่นอนพอโสดปุ๊บเนี่ยเราอยู่เดี่ยวๆของเราอย่างคุณพ่อคุณแม่ช่อก็ท่านก็ที่พี่เชื่อว่าท่านดูแลตัวเองได้อยู่แล้วใน part ของตัวเราเราดูแลบริหารการเงินยังไงบ้างคะที่ให้แบบเรามีเงินไปจนถึงสมมติวันหนึ่งที่มันต้องโสดจริง
จริงๆ ตั้งแต่ก่อนที่แบบว่าจะไปถึงวันที่เราแบบแก่เนี่ย
ๆค่ะ
สำคัญที่สุดคือเรื่องแบบสุขภาพโดยปัจจุบัน เพราะว่าเราก็อยู่ในวัยที่แบบกลางคนแล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีการแบบเช็คสุขภาพมีเจ็บมีป่วยมีอะไรบ้าง
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสอย่างที่บอกว่าเราก็คิดเราเริ่มคิดไปแล้วว่าถึงวันสุดท้ายเราต้องตายคนเดียวนะ
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าโอ้ฟังดูเศร้ามากแต่ว่าไม่หรอกต่อให้เธอมีลูก
อ่า ก็บางทีอาจารย์ใช่ไม่ได้การันตีว่าแบบว่าจะมีใครตายกับเราค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้การันตี คือเราน่าจะเป็น generation สุดท้ายแล้วที่เรารู้สึกว่าเราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เรา
อ่า
generation ต่อไปเขาจะไม่มีความคิดแบบนั้นแล้วมันเป็นความ
เขาก็จะมีเดี่ยวๆของเขาไป
เปลี่ยนแปลงของสังคมเนาะไม่ได้เกี่ยวกับการอกตัญญูไม่รู้คุณคนอะไรเนาะแต่เราก็คิดว่าเราน่าจะเป็น
อืม ค่ะ
gen สุดท้ายแหละที่เรา
อืม
รู้สึกว่าเรามี obligation ที่จะ
เรา happy ที่จะทำเรา happy ไม่มีใครมาบีบให้เราทำ
ใช่ happy ที่จะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็เป็นคนที่ทำประกัน <laughs> เยอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอันนี้มันคือการรับผิดชอบมันคือการรับผิดชอบชีวิตตัวเองใช่ไหมคะ
มันจำเป็นจริงๆเออมันจำเป็นเออ
แล้วก็อะไรที่มันเป็นการลงทุนอ่ะจะไม่เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เก่งด้านการลงทุนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงทุนในอะไรที่มีความเสี่ยง
ค่ะ อ่า
เราก็จะดูแบบกองทุนที่มันแบบมั่นคง เพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องวางแผนนะแต่พูดตรงๆนะเป็นคนที่มี
อืม ค่ะ
financial literacy ต่ำนะคะนี่เป็นจุดด้อยของชีวิตที่รู้สึกว่าควรจะแบบว่าตั้งใจหรือวางแผนกับมันมากกว่านี้ แต่เราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีงานการอะไรอื่นๆทำตลอดเวลาเราก็จะทำแบบ
อืม
basic basic เราต้องมีประกันนะ เราต้องแบบเราก็ทำประกันสังคมด้วยนะแม้จะไม่เคยใช้
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเป็นแบบเรื่องทางอุดมการณ์เรารู้สึกว่าระบบสวัสดิการสังคมมันดี
อ่า ค่ะค่ะ
เราควรจะต้องส่งเสริมเราช่วยเขาส่งก็ได้แม้ว่าเราจะมีประกันของเราเองเราจะไม่ได้ใช้
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็รู้สึกว่าคนอื่นเขาก็จะได้ใช้ มันเป็นระบบที่ดีที่ควรจะมีอยู่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเริ่มวางแผนแบบนี้ก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราจะแก่ไปด้วยกัน
อ่า
มี
แก่แบบมั่นคงเนาะถ้าเราเป็นคนแก่เราต้องมีความพร้อมเรื่องงานเรื่องเงินทำให้เราสามารถแก่แบบไม่ต้องกลัวว่าชีวิตฉันจะไปฝากไว้ที่ลูกที่แล้วเพราะเราไม่มีลูกให้ฝากอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วอย่างที่บอกว่าต่อให้คนที่มีลูกอ่ะก็ไม่อยากให้คิดว่าจะไปฝากชีวิตไว้ที่ลูกลูกเขามีชีวิตของตัวเขาเองนะคะเราก็ควรจะดูแลตัวเองได้เนี่ยเจนเรามันต้องคิดแบบนี้แล้วว่าเราต้องดูแลตัวเองได้จนถึงวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นหนึ่งทำร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่ามันก็จะดีกว่าไปดูแลตอนป่วยประกันชีวิตต้องมีการวางแผนเรื่องการลงทุนที่ไม่เสี่ยงนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซื้อเพชรซื้อทองก็ซื้อเพราะว่าอะไรได้ใส่ด้วยสองก็คือแบบจับพลัดจับผลูอะไรขายได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิด
อ่า อ่าอ่ามันก็ยังเป็นทรัพย์สินเนาะทรัพย์สินที่มีการแปล
ใช่อันนี้ basic มากเนาะ
งได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นคนที่มีแบบเก่งๆ ด้านการบริหารจัดการการเงินอ่ะเขาก็จะแบบมีลงทุนหลากหลายนู่นนี่แบบมีพอร์ตมีอะไรของเขา
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่เราเป็นคนที่แบบ financial literacy ต่ำเราก็จะแบบเอาแบบเบเบแค่แบบรอบคอบ
เอาแบบมั่นคงมั่นคงคือของชอบแบบอาจจะไม่ได้มีความหวือหวาแต่มีความมั่นคงว่าเมื่อวันที่แก่ตัวไปนะถ้าจะเป็นต้องอยู่แบบคนเดียวจริงๆอยู่เดียวๆจริงๆชอบก็สามารถที่จะมีเงินไปจนถึงยุคนั้นแบบ
ใช่ อืม ใช่